ชีวิตนี้ด้ายแดงของคุณผูกติดไว้กับใครคะ เรามาดูกันนะคะ ขอให้ไพ่ช่วยบอกที 8 ดาบ 1 ไม้เท้า 9 เหรียญ 6 เหรียญ 8 ดาบ 1 ไม้เท้า และ 6 เหรียญ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ คนคนนี้นะคะ อาจจะเกิดในธาตุลมได้นะคะ มิถุน ตุล กุม ธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู แล้วก็ธาตุดินนะคะ มังกร พฤษภ กันย์ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตามธาตุนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าบุคลิกลักษณะเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัว เป็นคนที่พูดน้อย พูดตรงนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงกับคนอื่น มีโลกส่วนตัวสูง คุณอาจจะได้พบเจอเขาในช่วงเวลาที่ชีวิตคุณมีการเปลี่ยนแปลง ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มงานใหม่ หรือว่าเจอกันเพราะงาน รู้จักกันเพราะงาน หรือว่ามีการช่วยเหลือกันแล้วได้มารู้จักกันนะคะ เป็นคนที่เป็นโอกาสใหม่ๆ ที่คุณจะได้พบได้เจอนะคะ แต่คนคนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่เก่งงานเก่งการนะคะ ไอเดียเป็นเลิศนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใจดีใจบุญสุนทานนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีก็ได้ หรือเป็นหัวหน้างาน หรือว่าเป็นคนที่มีอำนาจออกคำสั่งคนอื่นก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการได้นะ เพราะว่าเขาจะสามารถดูแลคุณได้อย่างดีนะคะ เป็นสายเปย์พร้อมเปย์นะคะ พร้อมเพย์เลยนะคะ 6 เหรียญ เป็นคนที่ชอบทำบุญ เป็นคนใจบุญสุนทานนะคะ เป็นคนที่มีความยุติธรรมอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบให้โอกาส แล้วก็หยิบยื่นสิ่งดีๆให้ผู้อื่นเสมอนะคะ ถ้าเขาพบเจอกับคุณนะคะ เขาจะรักแบบปักใจเลยนะคะ เขาจะคลั่งไคล้เสน่หาในตัวคุณมากนะคะ เขาจะมี passion มีความหลงใหลในตัวคุณมากๆ อาจจะเป็นรักแรกพบได้นะคะ เขาจะมีความเสน่หาในตัวคุณมาก หรือคนคนนี้นะคะ ต่อให้เขาเป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเปิดเผยตัวเอง แต่ว่าเขามีเสน่ห์เหลือล้นเหลือล้ำเลยนะคะ หนึ่งไม้เท้า เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่เนี่ยเวลาเขาออกสังคมเขาก็ทำได้ดีนะคะ แต่เวลาเขาอยู่คนเดียวเนี่ยเขาชอบปลีกวิเวกนะคะ เก็บตัว แล้วก็ไม่ชอบยุ่งเรื่องของใครด้วยนะคะ เป็นคนครบรสมากๆนะคะ ครบรสมากๆ ถ้าคุณเจอคนคนนี้นะคะ ถ้าคุณได้พบได้เจอแล้วก็ได้คบกันนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันมีโอกาสที่จะพัฒนากันไปยาวๆเลย เพราะว่าถ้าคนคนนี้นะเขารักใครรักจริง รักแล้วแบบฝังใจเลยนะคะ รักแล้วไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเลย แล้วเขาจะดูแลคุณอย่างดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือพลังงานฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะคะ เขาก็จะดูแลคุณอย่างดีที่สุด รักปักใจ แล้วก็เป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนที่คำไหนคำนั้น ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เข้ามาพบเจอคลิปนี้ ขอให้รับพลังงานในคลิปนี้นะคะ ขอให้พบเจอกับคนเนี่ยเป็นคู่บุญคู่บารมี เป็นสายเปย์ เป็นพร้อมเปย์ เป็นคนที่ใจบุญสุนทานนะคะ เป็นคนที่รักและซื่อสัตย์กับคุณคนเดียว เป็นคนคลั่งรักคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขความสมหวังพบเจอแต่ความรักที่ดีนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขความสมหวังสมปรารถนานะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ความรักคุ้มครองคุณนะคะ สวัสดีค่ะ